สวัสดีค่ะ ดนตรีสีสัน one Minute นะคะส้มโอพลอยพิมพาวันนี้ค่ะจะมาพูดถึงประโยชน์ของการเล่นเกมกันค่ะ หลายคนสงสัยฮะเล่นเกมมีประโยชน์ยังไงเนี่ยนะคะ นอกจากจะแค่ผ่อนคลายรู้สึกว่าเอ๊ะจะใช้เวลาโดยเปล่าประโยชน์หรือเปล่านะคะ ไม่ค่ะ การเล่นเกมก็มีประโยชน์นะ จริงๆเนี่ยถ้าใครที่มีความเครียดนะคะ อยากจะออกจากความเครียด อยากจะออกจากโซเชียลเนี่ย การเล่นเกมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของประโยชน์นะคะ ในการผ่อนคลายนะคะทำให้เรามีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่เราเล่นมากขึ้นนะคะ ฝึกภาษาด้วยนะคะ เพราะว่าเกมโดยส่วนมากจะใช้ภาษาอังกฤษนะคะทำให้เราได้คำศัพท์ต่างๆกันเยอะ ถ้าไม่ใช่เฉพาะเกมโทรศัพท์มือถือ เป็นเกมบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ เราก็จะได้ฝึกการพิมพ์ การใช้เมาส์ การอะไรต่างๆนะคะ รวดเร็วมากขึ้น แล้วบางเกมถ้าไม่ได้เล่นคนเดียวเล่นเป็นทีมใช่ไหมคะ เราก็จะได้ฝึกการเป็นทีมเวิร์กกับเพื่อนๆ ได้มิตรภาพนะคะ กับเพื่อนใหม่ๆที่แม้ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนด้วยซ้ำไปนะคะ รวมไปถึงกับได้ฝึกความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ เราได้เห็นไอเดียใหม่ๆต่างๆ จากการเล่นเกมนะคะ นี่เป็นประโยชน์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ จริงๆประโยชน์จากการเล่นเกม นอกจากนี้มีอีกเยอะเลยนะคะ และที่สำคัญในยุคนี้การเล่นเกมสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ด้วยนะคะ ใครที่จะมาสายเกมอยากจะมา cast เกมกันนะคะ เป็น creator ด้านเกมเมอร์กันแบบนี้ แต่เราก็ต้องแบ่งเวลาสำหรับการเล่นเกมด้วยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะส่งผลในเรื่องของการเป็นออฟฟิศซินโดรมเอยนั่งอยู่กับที่ประจำนานๆนะคะ หรือว่าปัญหาในเรื่องของการสายตาการมองเห็นกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีประโยชน์ก็มีโทษอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของประโยชน์การใครอยากจะลองเล่นเกมกันดูอ่ะเชิญทดลองกันได้เลยนะคะ